สินค้า cross border จากประเทศจีน 50 ล้านกล่อง ทะลักเข้าสู่ประเทศ Indonesia รัฐบาลจัดการยังไงครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai Podcast จุด start ความคิดและแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจไปกับผมนะครับ ไว ธนาวัฒน์ มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้ง Priceza ครับ ใน episode นี้เรายังพูดคุยกันถึงเรื่องของภาษี โดยเฉพาะในธุรกิจของ e-commerce นะครับ ใน episode ก่อนหน้าผมพูดคุยถึง e-commerce tax นะครับ ว่าทุกวันนี้เนี่ยผู้บริโภคมีทางเลือกเยอะมาก ผู้บริโภคสามารถสั่งซื้อสินค้าจากที่ไหนก็ตามในโลกได้นะครับ วันนี้ผมพาไปคุยถึงกรณีศึกษาของหนึ่งในประเทศ ที่เป็นประเทศมหาอำนาจที่สุดละกันนะครับ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำไมผมถึงเรียกว่าเป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจ เพราะว่า ประเทศ Indonesia เป็นประเทศที่มีประชากรเยอะกว่าประเทศไทยมหาศาล Indonesia มีประชากรมากกว่า 200 ล้านคนนะครับ เป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นที่หมายตาของนักลงทุนต่างประเทศ ที่ต้องมาลงทุนในธุรกิจเทคโนโลยี และโดยเฉพาะธุรกิจ e-commerce นะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูตัวเลขกันนะครับ ตัวเลข 3 ปีย้อนหลังนะครับ ว่าที่ประเทศ Indonesia เนี่ย คนอินโดสั่งซื้อสินค้า cross border e-commerce จากประเทศจีนเข้ามาที่ Indonesia เนี่ย ปีปีหนึ่งกี่กล่องกันนะครับ ย้อนกลับไปปี 2017 ก่อนครับ ปี 2017 เนี่ยมีสินค้าจากประเทศจีน e-commerce เนี่ยเข้ามา 6.1 ล้านกล่อง ปี 2018 โตขึ้นมา 3 เท่าตัว 19.6 ล้านกล่อง 3 เท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ ภายใน 1 ปี พอมาปี 2019 นะ ปีที่แล้วนี้เอง โตขึ้นอีกมากกว่า 2 เท่าตัวเป็น 50 ล้านกล่องนะครับ ปี 2019 อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น สินค้า cross border e-commerce 50 ล้านกล่องเนี่ย ตีเป็นมูลค่าประมาณสักเท่าไหร่ จากข้อมูลที่ผมได้รับมาเนี่ย ไม่ได้มีการประเมินมูลค่านะครับ แต่เนื่องจากที่ผมอยู่ในวงการ e-commerce เนี่ย ผมก็ตีประมาณการคาดการณ์เอาแบบนี้นะ โดยเฉลี่ยแล้วกัน สินค้า cross border e-commerce จากจีนเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าที่ราคาไม่สูงมากนักนะครับ ผมตีเอาไว้สักประมาณสักกล่องละมูลค่า 500 บาทนะ500 บาท เพราะฉะนั้น 50 ล้านกล่องคูณ 500 บาทจะเป็นเม็ดเงินทั้งสิ้นประมาณ 25,000 ล้านบาท ที่คน Indonesia มีการสั่งซื้อสินค้า E-commerce จากประเทศจีนนะครับ รัฐบาล Indonesia จัดการยังไงนะครับ ก็ก่อนจะไปเล่าถึงตรงนั้นผมขอย้อนกลับมาเล่านิดนึงก่อนว่า แล้วสินค้า cross border e-commerce จากประเทศจีนเนี่ยมันทะลักเข้ามาสู่ในประเทศ Indonesia ผ่านทางช่องทางไหนได้บ้างนะครับ ผมจะเล่าถึง 3 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 ครับ ผ่านทางเว็บไซต์ e-commerce International e-commerce platform นะครับ ที่ตอนนี้เองเนี่ยก็เรียกว่าอินเทอร์เน็ตมันเป็นโลกของการค้าที่มันไร้พรมแดนนะครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่สามารถสร้างเว็บไซต์ e-commerce ได้ และสามารถที่จะส่งสินค้าหาลูกค้าเขาที่อยู่ในประเทศไหนก็ได้เนี่ย แปลว่าเว็บไซต์ตัวนั้นสามารถที่จะทำการค้ากับคนได้ทั่วโลกเลยนะครับ หนึ่งในเว็บไซต์ที่มีอิทธิพลต่อการค้า e-commerce ข้ามประเทศที่สุดในภูมิภาคเอเชียก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า AliExpress ของ Alibaba นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นช่องทางแรก AliExpress เนี่ยเป็นช่องทางที่มีพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นโรงงานประเทศจีนนะครับ มีสินค้าอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นสินค้าเป็นร้อยร้อยล้านชิ้นนะครับ และสินค้าราคาดีมากๆเลยนะครับ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่นิยมสั่งซื้อสินค้าจาก AliExpress ในปริมาณไม่น้อยครับ ช่องทางที่2นะครับเว็บไซต์ e-marketplace ชั้นนำนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยเว็บไซต์ e-marketplace ชั้นนำก็ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee JD นะครับ ก็ต้องบอกว่าเว็บไซต์ทั้ง 3 แห่งนี้เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีแพลตฟอร์มของตัวเองที่ประเทศ Indonesia ทั้งสิ้นนะ Lazada Shopee JD เนี่ยมีที่ Indonesia ทั้งสิ้นเลย และทั้ง 3 Marketplace นี้เป็นไปในทิศทางเดียวกันที่ผมพูดในหลาย ๆ ครั้งในพอดแคสต์ของผมก็คือว่ารู้ไหมครับว่าในแพลตฟอร์ม e-marketplace เหล่านั้นเนี่ยประมาณสัก 80% ของสินค้าที่ขายอยู่ในแพลตฟอร์มเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าจากประเทศจีนนะครับ อันนั้นคือช่องทางที่ 2 ช่องทางที่ 3 อันนี้เป็นช่องทางที่ค่อนข้าง traditional ดั้งเดิมเนาะก็คือว่าคนที่ทำธุรกิจ import export นะครับเขาก็ import สินค้าจากประเทศจีนเข้ามานะครับในปริมาณเยอะๆนะครับแล้วเขาก็เอามาทำการตลาดสู่ในประเทศนะครับ อันนี้คือ 3 ช่องทางหลักครับที่สินค้าของจีนทะลักเข้ามา แต่ต้องบอกว่าช่องทางที่มันมีอัตราการเติบโตสูงสุดๆเลยนะครับก็คือช่องทางที่ 1 กับ 2 เป็นช่องทางที่รัฐบาลเนี่ยตรวจสอบได้ยาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าปัจจุบันสินค้า cross border e-commerce แบบนี้เนี่ยที่มันสั่งส่งตรงเข้ามาจากเว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ยส่งตรงเข้ามาสู่ผู้บริโภคในประเทศนะครับ มันจะเข้ามาทางช่องทางพิเศษนะครับ ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ นึกภาพแบบนี้นะครับ เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยนะครับ เวลาเราเข้าไปที่ สนามบินนะครับ ก่อนที่เราจะสามารถเข้าผ่านการตรวจจากศุลกากรเข้าไปสู่ในประเทศได้เนี่ย มันจะมีอยู่ 2 ช่องทางให้เราเลือก เป็นช่อง 1 เป็นช่องทางสีเขียวนะครับ 2 คือช่องทางสีแดง ช่องทางสีแดงเนี่ยคือช่องทางที่คุณต้องสำแดงสินค้า คือคุณอาจจะเอาสินค้าอะไรก็ตามที่ เขาประเทศนั้นไม่อนุญาตให้คุณนำเข้าไปในประเทศนั้นได้ นะครับ แปลว่าคุณต้องสำแดง คือคุณต้องแถลง แล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยคุณเอาสินค้าอันนี้เข้ามา อาจจะเป็นพืช อาจจะเป็นสัตว์อะไรก็ว่าไป และคุณต้องจ่ายภาษี เรียกว่าสำแดงนะครับ จ่ายภาษีศุลกากร แต่ โดยปกติทั่วไป ถ้าคุณไม่ได้เอาสินค้าอะไรที่มันแปลกประหลาดนะครับ คุณก็เดินเข้าช่องสี เขียวนะคุณก็เดินผ่าน เพราะฉะนั้น ขั้นตอนที่คุณจะสามารถผ่านทะลุเข้าไปสู่ในประเทศนะ ผ่านช่องทางสีเขียวเนี่ยนะครับ สะดวกสบายมากๆ เช่นเดียวกัน กับสินค้า e-commerce รู้ไหมครับว่าปัจจุบันสินค้า e-commerce เนี่ย เวลามันส่งจากประเทศหนึ่งไปสู่อีกประเทศหนึ่งเนี่ย มันมีช่องสีแดงและช่องสีเขียวเหมือนกับเวลาเราเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศครับ ช่องสีเขียวแบบนั้นเนี่ย มันมีศัพท์ทางเทคนิคที่เขาใช้เรียกช่องทางนี้นะว่ากฎเกณฑ์ตัวนี้เขามันเป็นกฎเกณฑ์แล้วกัน กฎเกณฑ์ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น มันชื่อว่า De minimis allowance นะครับ De minimis เนี่ยก็ผมเล่าแบบนี้แล้วกัน มันคือช่องสีเขียวอะเหมือนช่องสีเขียวเลยนะครับ แต่มันเป็นช่องที่อนุญาตให้กับสินค้าที่มีมูลค่าไม่ถึงลิมิต ไม่ถึงเพดานบางอย่างนะครับ สามารถที่จะ ผ่านศุลกากรเข้าสู่ในประเทศ หาคนในประเทศได้ทันทีอย่างรวดเร็ว และครับ ไม่ต้องจ่ายภาษีทั้งภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีศุลกากรนำเข้า นะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นช่องสีเขียวของสินค้า cross border e-commerce นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเล่าให้ฟังนะว่า รัฐบาลประเทศ Indonesia เขาจัดการกับสินค้า cross border e-commerce ที่มันทะลักเข้าสู่ในประเทศเขาในลักษณะนี้ เมื่อปี 2018 ย้อนกลับไป 2 ปีนะครับ รัฐบาล Indonesia ประกาศครับ เดิมทีช่องสีเขียวเนี่ยเขาตั้งเพดานเอาไว้ว่า สินค้า cross border ที่มาจากประเทศไหนๆก็ตามในโลกนะครับ จะเข้ามาประเทศ Indonesia เนี่ยถ้าจะเข้าช่องสีเขียวต้องเป็นสินค้าที่มีมูลค่าไม่เกิน 100 เหรียญสหรัฐอเมริกา ก็ตีกลมๆประมาณสัก 3,000 บาท นะครับ ถ้าสินค้าไม่ถึง 3,000 บาทก็เข้ามาเลย ก่อนปี 2018 เป็นแบบนั้น แต่พอปี 2018 รัฐบาลประกาศ ลด limit เพดานลงมา จากเดิมที 100 กลายเป็นเหลือ 75 เหรียญสหรัฐอเมริกานะครับ 75 เหรียญก็ประมาณสัก 2,000 กว่าบาทจาก 3,000 บาท เหลือประมาณสัก 2,000 กว่าบาท นะครับ เท่านั้นไม่พอล่าสุด เดือนมกราคมปี 2020 รัฐบาลประเทศ Indonesia เห็นท่าไม่ดี 2019 เนี่ยมีสินค้าจีนทะลักเข้ามา 50 ล้านกล่องนะครับ มกราคม 2020 ประกาศมาตรการอีกมาตรการหนึ่ง อันนี้คือขั้นสุดเลย ผมเรียกได้ว่าขั้นสุดเต็มประตูครับ จากเดิมที่ 75 เหรียญสหรัฐอเมริกา ลดเพดานลงมาเหลือต่ำเตี้ยเลี่ยดินจริงๆ เหลือแค่เท่าไหร่รู้ไหมครับ เหลือแค่ 3 เหรียญสหรัฐอเมริกา ตีคร่าวๆประมาณสัก 90 บาท ต้องเรียกได้ว่าสิ่งที่รัฐบาล Indonesia ประกาศอันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นกำแพงขั้นสูงเลย สร้างกำแพงเมืองจีนเลยก็ว่าได้นะครับ 90 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับ รัฐบาล Indonesia เขากำลังคิดอะไรอยู่ทำไมรัฐบาล Indonesia ต้องออกมาประกาศลดเพดานสินค้านำเข้า cross border e-commerce จากนานาประเทศนะครับ จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่แค่จีน แต่เผอิญประเทศจีนเนี่ยเป็นโรงงานของโลกนะครับ โรงงานต่างๆ ทุกคนก็รู้ดีกันอยู่แล้วนะครับ ในวงการธุรกิจเนาะ ประเทศจีนเนี่ยเก่งทางด้านการผลิตมากๆ และต้นทุนทำได้ดีมากๆเลย สินค้าจีนไม่ใช่สินค้าที่ผลิตออกมาไม่ได้คุณภาพแหละนะครับ ผลิตออกมาได้คุณภาพและต้นทุนดีด้วย รัฐบาล Indonesia คิดอะไรนะครับ ผมวิเคราะห์แบบนี้ครับ ข้อที่1นะครับ ข้อที่1เลยครับ รัฐบาล Indonesia ห่วงผู้ผลิตในประเทศตัวเอง กังวลครับว่าผู้ผลิตในประเทศตัวเองเนี่ยจะสามารถสู้กับผู้ผลิตจากประเทศจีน พร้อมแล้วหรือยัง สามารถที่จะสู้ได้แล้วหรือยังในสถานการณ์แบบนี้ ที่โลกการค้ามันค่อนข้างแบบโอ้โหเปิดซะเต็มประตูเลยนะครับ เดิมทีอยู่ประมาณสัก 3,000 บาท เปิดซะเต็มประตูเลย ซึ่งคนในวงการอีคอมเมิร์ซจะรู้ดีอยู่แล้วว่า รู้ไหมครับว่าสินค้าอีคอมเมิร์ซเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าส่วนใหญ่จะอยู่ราคาประมาณนี้ฮะพันกว่าบาทนะครับพันกว่าบาทนะครับ ก็นี่แหละก็โอ้โหช้อปปิ้งกันกระจายเลยครับ เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าอยู่ราคาประมาณนี้ฮะ เพราะฉะนั้นแปลว่าเดิมทีเนี่ยที่ตอนนั้นโอ้โหเพดานมันอยู่สูงระดับ 3,000 บาทเนี่ย Indonesia เนี่ยโอ้โหช็อปจากจีนกันกระจายเลยครับอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังนะ50 ล้านกล่องเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นประเด็นที่ 1 รัฐบาลต้องการ protect local producer ต้องการที่จะซื้อเวลา ผมเรียกงี้ ผมคิดว่ามันเป็นการซื้อเวลา มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเขาจะตั้งกำแพงแบบนี้ไปตลอดเนาะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีประเทศไหนหรอกที่จะเรียกว่าอะไรดีล่ะ เรียกว่าที่จะต้านกระแสของโลกาภิวัตน์ต้านกระแสของ global trade หรือการค้าไร้พรมแดน ต้องบอกว่าการค้าที่มันไร้พรมแดนเนี่ยมันไม่ได้มีข้อเสียนะครับ มันไม่ได้มีแต่ข้อเสียว่าเฮ้ยมันจะเข้ามาแย่งธุรกิจของผู้ผลิตในประเทศเพียงอย่างเดียวต้องบอกว่าจริงๆ global trade เนี่ยมันมีประโยชน์นะเพราะมันช่วยให้ ประเทศต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเปิดโอกาสประตูมันเปิดออกกว้างเลยนะมันทำให้คนในประเทศเนี่ยสามารถที่จะช้อปปิ้งซื้อของจาก หลากหลายประเทศได้เพราะว่า global trade เนี่ยมันอยู่ที่หลักใหญ่ใจความว่าแต่ละประเทศเนี่ยล้วนแล้วแต่มี ทักษะในการผลิตสินค้าที่แตกต่างกันไป นะครับคนไทยก็อาจถนัดในการผลิตผ้าไหมคนไทยก็ส่งออกผ้าไหมคนไทยก็ส่งออกทุเรียน แบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่เผอิญประเทศจีนเนี่ยเขาเป็น โรงงานของโลก นะครับ จำนวนสินค้าที่เขามีความเชี่ยวชาญและเขามีศักยภาพที่จะสามารถผลิตได้ดีกว่าหลากหลายประเทศเนี่ย สูง นะเพราะฉะนั้นเมื่อ global trade เนี่ยเพราะฉะนั้นเลยเป็นเหตุผลที่มาที่ไปเลยนะว่าทำไมนะแจ็คหม่าถึงพยายามผลักดันอย่างเต็มประตูเลยในการสร้างแพลตฟอร์มเขาสร้างแพลตฟอร์มที่เรียกว่า eWTP นะครับ Electronic World Trade Platform นะครับเรียกว่าเขาต้องการให้โลกของเราเนี่ยนะครับแจ็คหม่าประกาศออกมาชัดเจนและสนับสนุนเต็มประตูเลยครับว่าโลกของเราต้องก้าวเดินไปสู่ Electronic World Trade Platform คือการค้ามันต้องไร้พรมแดนและผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์กันได้แล้วนะครับแจ็คหม่าเขาเรียกว่าสินค้าในยุคนี้คือ made in ไม่ใช่ China นะ made in Internet นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่รัฐบาล Indonesia ผมคิดวิเคราะห์ก็คือเขาต้องการที่จะ protect local producer นะครับยืดเวลาซื้อเวลานะครับเพื่อให้ผู้ผลิตในประเทศเนี่ยสามารถที่จะมีขีดพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันเรียนรู้ที่จะทำ e-commerce แน่นอนนะมองดูตลาด e-commerce ในภูมิภาค Southeast Asia ไม่ว่าจะเป็นไทย อินโดนะครับ รู้ไหมครับว่าผมพูดอยู่บ่อยครั้งมูลค่า e-commerce ในภูมิภาคบ้านเราเนี่ยยังเป็นสัดส่วนแค่ประมาณสัก 3% เมื่อเทียบกับมูลค่าค้าปลีกทั้งประเทศ เมื่อเทียบกับประเทศจีน e-commerce เนี่ยเป็นสัดส่วนถึง 25% ของมูลค่าค้าปลีกทั้งประเทศไปแล้วเพราะฉะนั้น โรงงานจากประเทศจีน ธุรกิจประเทศจีนเนี่ยเขาเนี่ย มีขีดความสามารถในการแข่งขันมากกว่าเขาชำนาญกว่าในการทำธุรกิจ e-commerce เพราะฉะนั้นอินโดต้องการซื้อเวลา เพื่อให้คนธุรกิจในประเทศเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวได้ พร้อมมากขึ้นในการที่จะแข่งขันได้นะครับเพื่อ นำมาซึ่งข้อที่2เหตุผลข้อที่2เพื่อไม่ให้ประเทศ Indonesia เนี่ยขาดดุลการค้าประเทศจีนไปมากกว่านี้ผมไม่มีข้อมูลนะว่าดุลการค้าระหว่างประเทศ Indonesia กับประเทศจีนเนี่ยเป็นไปในลักษณะใดแต่ผมจะบอกถึงบ้านเรา นะครับข้อมูลจากบ้านเรานะครับว่าไทยกับจีนเนี่ยนะครับ รู้ไหมครับว่า ข้อมูลล่าสุดปี เอาปี 61 ก่อนฮะปี 61 นะครับ ประเทศไทยขาดดุลการค้ากับประเทศจีนเนี่ยไปแล้ว 650,000 ล้านบาท นะครับ 650,000 ล้านบาท เป็นปริมาณเงินที่ไม่น้อย นะครับ 650,000 ล้านบาท ปี 62 มีการคาดการณ์62 แค่ 9 เดือน 9 เดือนเนี่ยขาดดุลไปแล้ว 500,000 ล้านบาท นะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อเลยว่าปี 62 ปีที่แล้วนี้เองเนี่ยก็คงขาดดุลการค้าประเทศจีนไม่น้อยไปกว่าปี 61 650,000 ล้านบาทแน่นอน ปีนี้ล่ะจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ ต้องลองไปดูนะครับ เหตุผลข้อที่ 2 ที่ผมวิเคราะห์ของรัฐบาล Indonesia ก็คือเรื่องขาดดุลการค้าข้อที่3นะครับ อันนี้ก็ต้อง ผมวิเคราะห์ในแง่ของ ค่าเงินนะครับ ในแง่ของรัฐบาลเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลต้องดูแลก็คือเรื่องของเสถียรภาพของค่าเงิน ค่าเงินของประเทศ Indonesia เนี่ยเขาเรียกว่า Indonesia รูเปียนะครับ ก็ต้องบอกว่าในช่วงปีที่แล้วนี้เองเนี่ย ค่าเงินรูเปียเนี่ยอ่อนค่าลงอย่างหนักหน่วงนะครับ เพราะฉะนั้นการที่รัฐบาล Indonesia ตั้งเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องการที่จะ ป้องกันในแง่ของความแข็งแรงของค่าเงิน Indonesia รูเปียนะครับ โอเค นี่แหละครับคือ3เหตุผลหลักที่ผมวิเคราะห์นะว่า ทำไมรัฐบาลประเทศ Indonesia เนี่ยต้องออกมาตั้งกำแพงภาษีขนาดนี้ แล้วบ้านเราล่ะนะครับ บ้านเราที่ทุกวันนี้เนี่ยบ้านเราก็มีช่องสีเขียวช่องสีแดงเหมือนกัน และช่องสีเขียวของบ้านเราเนี่ยนะครับกฎเกณฑ์อยู่ที่ปัจจุบันคือ 1,500 บาท แปลว่าคนไทยนะครับถ้า จะช็อปสินค้าจากต่างประเทศนะจีนอะไรก็ตามเนี่ยนะครับอเมริกา ส่งสินค้าเข้ามาถ้าสินค้าต่ำกว่า 1,500 บาท เข้าช่องเขียวเลยครับ ไม่ต้องจ่ายทั้งภาษีมูลค่าเพิ่ม ไม่ต้องจ่ายทั้งภาษีศุลกากร นี่เลยเป็นเหตุผลที่ผมพูดไปใน episode ก่อนหน้านะครับว่านี่คือความเหลื่อมล้ำระหว่างผู้ค้าออนไลน์ในประเทศไทยกับผู้ค้าออนไลน์จากต่างประเทศ นะครับ วันนี้ก็ครบสมบูรณ์นะครับ ถ้าคุณชอบสิ่งที่ผมเอามาแชร์แบ่งปัน ใน episode นี้ก็ช่วยกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำแบ่งปันความรู้แบบนี้ต่อไป หรือช่วยคอมเมนต์นะครับ ช่วยคอมเมนต์เลยครับว่าคุณคิดเห็นอย่างไร กับเรื่องเรื่องนี้ ประเทศไทยควรที่จะลดเพดาน เรื่องนี้เพดานของราคาที่มันปลอดภาษีตรงนี้ลงมาหรือเปล่า ควรหรือไม่อย่างไรช่วยกันแชร์ออกมานะครับ รวมทั้งอย่าลืมนะครับ กด subscribe Start with Wai Podcast และ Start with Wai Channel ใน YouTube ไปด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามกัน สวัสดีครับ